ตำนานเหรียญห้าแชะพรหมรังสี เศรษฐีดาวนายพล หลวงปู่จันทร์นั่งเต็มองค์ ท่านบอกว่า จะลงให้ลงเต็มสูตร ท่านตั้งชื่อเนื้อนี้ว่า เนื้อจักรพรรดิ เพราะมีมวลสารมากมายอยู่ในเหรียญนี้ อาทิเช่น เหล็กไหล เหล็กน้ำพี โลหะยอดสายฟ้า โลหะเจ้าน้ำเงิน เพชรหน้าทั่ง เหรียญเก่าหลวงปู่ทบ และของครูบาอาจารย์อีกมากมาย ยันล้อมหลวงปู่เรียกว่ามหายัน ยันนี้อยู่ที่ไหนทำให้ที่นั่นอุดมไปด้วยลาภ ผล เงินทองเพิ่มพูนดี อยู่ที่ไหนใครก็เอาข้าวของเงินทองมาให้ เหมือนยกถิ่นยกฐานให้เจริญทั้งแคว้นแดนดิน เส้นรัศมีเรียกว่ารัศมีพรหม เป็นยอดรัศมีดุจถุงทรัพย์มหาศาล มีคลังสมบัติติดตัว มีเงินเป็นกอบเป็นกำ ด้านหลังนี้เป็นยันสำคัญใหญ่ เป็นยันเศรษฐีดาวนายพล ยันนี้หลวงปู่จันทร์ท่านสำเร็จ เป็นยันตกทอดมาจากอาจารย์วุ่น พี่ชายที่ร่ำเรียนมาจากหลวงปู่สุข วัดปากคลอง ยันเศรษฐีดาวนายพลนี้อยู่ที่ใด จะไม่รู้จักคำว่าจน ถ้ามาดแม้นขัดสนเงินทอง เทวดาต้องเข้ามาช่วยเหลือ อุดหนุน ดลบันดาลให้มีทรัพย์สินเงินทองมากกว่าใครอื่น ในถิ่นแคว้นแดนเดียวกัน ยิ่งเลื่อนขั้น เลื่อนยศ นี่สบายมาก ข้าราชการชอบใจแน่นอน ดุจดังดาวรุ่งค้างฟ้า ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู รีบๆจองกันนะครับ เพราะหมดไว แอดมินบอกได้คำเดียวว่า หมดแล้วหมดเลย